สบายดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องโอ้สุขสุขคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกะมื้อนี้ วันพฤหัสเนาะ ตอนเช้าของวันพฤหัสพอดีเฮากำลังสิเดินทางไปที่ โรงเรียนประถมบ้านละอ่างเนาะพี่น้องพอดีเฮาเดินทางออกมาหน่อยนึงเนาะ
มันหน่อยนะ
ปรากฏว่า
ไปไกล ไป
รถเฮามันมีอาการเนาะพี่น้อง เฮาก็เลยมาให้ช่างเพิ่นเช็กเบิ่งปรากฏว่า อาการหนักเนาะพี่น้องอาการหนักสมควร คือลูกสูบมันหั่น อันนั้นแหละเนาะเพราะว่ามันทำงานหนักโพดก็เลยว่า ต้องได้เปลี่ยนลูกสูบมันเท่าที่เฮาถามช่างเพิ่นเนาะ ก็เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะว่ามันสิได้เปลี่ยนแม่นหยังเด้
แม่นเฮา
ก็มื้อนี้เฮาอาจสิไปช้าหน่อยหนึงเนาะ นะท่านผู้ชมตอนนี้ช่างเพิ่นก็กำลังจัดการ เฮาสิเปลี่ยนมันหยังมันได้ซะ
เปลี่ยนตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
ลูกสูบ
แล้วลูกสูบกับตัวนี้กับ กับวาล์วตัวในนี่
อ๋อ หลายอย่างอยู่เนาะพี่น้อง เนาะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ช่างเพิ่นก็กำลังจัดการ สิเปลี่ยนเครื่องต่างๆเนาะเปลี่ยนอะไหล่ใหม่พี่น้อง ตอนนี้เป็นลูกสูบเนาะ แม่นบ่
นั่นล่ะ นี่เป็นลูกสูบ
ลูกสูบ แล้วก็มีอันนี้จักแม่นหยังฮู้เฮาก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง
ตัวนี้เป็นเสื้อสูบ
เสื้อสูบ ก็ประมาณ 3-4 อย่างนี่แหละเนาะที่ว่าสิได้เปลี่ยนมื้อนี้ก็ เดี๋ยวเฮารอถ่ายช่างเพิ่นจัดการให้เลยเนาะ มาท่านผู้ชมเฮาก็ปล่อยให้ช่างเพิ่นจัดการไปเนาะส่วนเฮาก็ มานั่งท่าอยู่นี่ล่ะ เนาะก็ อันมื้อนี้ก็ถือเป็นความโชคดีของเฮาได้หั้นน่ะเนาะที่ว่ารถเฮามัน เพก่อนที่ว่าเฮาสิไปฮอดพุ่นเนาะ เป็นความโชคร้ายที่แฝงไปด้วยความโชคดีเนาะพี่น้อง ถ้าหากว่ารถเฮาไปเพอยู่บ่อนอื่นที่ว่ามันไกลจากร้านซ่อมแปลงที่เฮาก็แฮ่งสิยุ่งยากเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ เป็นความโชคดีหั้นแหละพี่น้องที่ว่าหากรถเฮามัน เพมันเสียอยู่แถวไกลๆนี่เฮาก็เลยมาหาร้านซ่อมแปลงเพิ่นได้เนาะ ก็ ธรรมดานะพี่น้อง เครื่องของบ่ว่าสิเป็นยานพาหนะเป็นอุปกรณ์ต่างๆมันก็ย่อมเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาตามการนำใช้หั้นแหละเนาะเรื่องนี้ก็ปราศจากบ่ได้อยู่แล้วเฮาก็ เข้าใจเนาะในเรื่องนั้นก็บ่ได้คิดแม่นหยังหลาย ก็เดี๋ยวเฮาซ่อมรถแล้วเฮาก็สิเดินทางต่อเนาะพี่น้อง นะท่านผู้ชมตอนนี้ก็
这怎么样？
ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ
再搞到桥啊。
ลองสตาร์ทดูเนาะ
我生出来，他又在搞点
ถือว่า เรียบร้อยเนาะ
钱
แล้วก็โตที่ว่าเราเปลี่ยน
去在广东借点钱，妈的又把钱硬是了，他找他借钱，
ตัวนี้เนาะ ตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้เป็นลูกสูบบ่ ก็มีตัวนี้ตัวนึง ก็มีอย่างอื่น ก็บ่รู้ว่ามันแม่นอิหยังเนาะ ประมาณ 3-4 อย่างนี่แหละที่ว่าเฮ็ดเปลี่ยน อาจสิประมาณนั้นเนาะ รถของเราก็ใช้ได้คือเก่าแล้วพี่น้องมันนี่ ตอนนี้เราก็แปลงรถเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็นี่คือรายการซ่อมแปลงของเราก็มีหลายอย่างเราก็บ่รู้เนาะเป็นภาษาจีนแล้วก็ ทางร้านเพิ่นรับประกันให้6 เดือนเนาะเขียนไว้นี่ เพิ่นสินัดวันมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แต่ก็เราก็บ่รู้ว่าสิมาได้บ่แต่ก็เนาะ เดี๋ยวเราเดินทางต่อเลยเนาะ ไป โรงเรียนบ้านละอ่างเนาะพี่น้องจบไปเท่านี้เนาะสำหรับคลิป